นิยามการเสริมสร้างกำลังใจของผมนะครับ ก็คือให้นึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาครับว่า กว่าเราจะใช้ชีวิตมาถึงทุกวันนี้ได้อะครับ มันยากลำบากขนาดไหน มันมีอะไรดีๆ มากมายชีวิตของเราอะครับ ก็เหมือนคลื่นทะเลที่มีขึ้นมีลงเหมือนน้ำทะเลอะครับ ให้นึกถึงว่า ในโลกเราอะครับ196 กว่าประเทศ ยังมีอีกหลายที่ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่เรายังไม่เคยไป ยังมีอาหารอีกหลายชนชาติ อีกหลายรสชาติที่เรายังไม่เคยลองกิน ก็อยากให้ คนที่มาปรึกษาผมหรือว่าคนที่ผมไปให้กำลังใจเขาอะครับ ได้ ตระหนักนึกถึงในจุดจุดนี้
นิยามของหนูนะคะก็คือให้เรานึกถึงช่วงเวลาดีๆ กินอาหารอร่อยๆนะคะ ไปเที่ยวบ้างออกไปสูดอากาศบ้างค่ะ
ทำการให้กำลังใจนะคะ ก็สามารถผ่อนคลายได้ด้วยการฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือว่าสวดมนต์ก็ได้ค่ะ รับประทานอาหารที่เราชอบเดินทางที่ต่างๆ ที่เรายังไม่เคยไป อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
สู้ต่อเด้อ
อยู่ข้างๆเสมอนะ
ฮักเจ้าของหลายๆเด้อ